วันนี้นะคะโบมีนัดส่งรถให้กับสายลุยสาย custom สายบุกป่าฝ่าดงแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าคันนี้นะคะมาในราคาเพียงแค่ 919,000 บาท พร้อมชุดแต่งจัดเต็มแบบนี้ไปเลยฟรีๆ สวัสดีค่ะโบวี่นะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ตัวที่โบอยากจะมาแนะนำนะคะ นั่นก็คือเจ้าตัว 4 ประตูเกียร์ออโต้ XLS แบบนี้แต่งชุดจัดเต็มแบบนี้นี่เอง ตัวนี้นะคะอย่างที่แจ้งไปนะคะว่าราคามาในราคาน่ารักมากๆ ราคาไม่ถึงล้านแต่งชุดจัดเต็มนะคะ และเมื่อเป็น กระบะแบบนี้นะคะ เมื่อเป็น Ford ก็คือสามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน Ford Pass ได้ Ford Pass ดียังไงนะคะ สามารถเปิดปิดตัวรถผ่านโทรศัพท์มือถือได้ สตาร์ทตัวรถผ่านโทรศัพท์มือถือก็ได้ service ต่างๆนะคะ ผ่านโทรศัพท์มือถือได้หมดเลยนะคะอ่ะแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าโบแต่งอะไรให้กับลูกค้าท่านนี้บ้าง จัดเต็มแค่ไหนไปดูกันเลยค่ะ เริ่มกันที่ด้านหน้าเลยนะคะ กระจังหน้าแบบนี้นะคะ custom เป็นสีดำแดงนะคะ เป็นกระจังหน้า FORD นะคะ แบบนี้เลยหล่อเท่นะคะ มาพร้อมกับสกู๊ปนะคะ แบบนี้สามารถเลือกได้จะเอาแบบไหน จะเอาเป็นแรดหรือจะเอาเป็นม้า จะเอาเป็นสีอะไรแจ้งโบวีค่ะโบวีจัดให้ได้หมดเลยค่ะ มาพร้อมกับกันชนของ Outlander นะคะ เป็นกันชนเหล็กแบบนี้เลยนะคะ แข็งแรงสุดๆ เพิ่มน้ำหนักตัวรถได้นะคะ มาพร้อมกับสปอตไลท์2ดวงนะคะ ใช้งานได้จริงนะคะ บุกป่ายังไงก็สว่างจ้าสุดๆ มาพร้อมกับตัวลากจูงสีแดงแบบนี้นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับแท้งกันกระแทกนะคะของ Outlander นะคะ เป็นแท้งเหล็กนะคะ ใช้งานได้จริง บอกเลยว่าไม่ว่าจะไปบุก แค่ไหนก็ไม่ต้องกลัวหินดินทราย หรือยางมะตอยกระเด็นโดนตัวเครื่องอย่างแน่นอนค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะก็คือรู้กันดีอยู่แล้วนะคะ ว่าเป็นไฟ LED นะคะ มาพร้อมกับครอบไฟหน้าหล่อเท่แบบนี้เพิ่ม layer แบบนี้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันเลยค่ะ นี่เลยคิ้วหล่อแบบนี้นะคะ คิ้วหนา 6 นิ้วนะคะ custom เป็นสีแดงให้มันเข้ากับโทนรถของเรานะคะ แต่ความหล่อเท่ยังไม่หมดแค่นั้น เมื่อมาพร้อมกับแม็กนะคะ นี่แดงขีดดำแบบนี้นะคะหล่อเท่แบบนี้เลยแล้วมาพร้อมกับยาง MT นะคะ เห็นดุดันแบบนี้นะคะ แต่ว่าไม่ว่าจะไปวิ่งที่ไหนนะคะ ก็นุ่มเงียบแน่นอนโบวี่รับประกันค่ะ และก็มาพร้อมกับการยกสูง 2 นิ้วด้วยนะคะ เพิ่มความเท่เพิ่มความออฟโรดเข้าไปอีกนะคะ มาพร้อมกับลูกหมากกันโคลงด้วยค่ะ เพิ่มความสมดุลในการขับรถแน่นอนแน่นอนค่ะ ไล่มาตรงนี้เลยค่ะ นี่เลยตรงนี้นะคะจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ เพราะมาพร้อมกับสติกเกอร์รอบคันแบบนี้เลยหล่อเท่แบบนี้ หรือใครอยากจะตกแต่งแบบไหน มีลวดลายในใจเป็นของตัวเองนะคะ แจ้งโบวี่ได้เลยค่ะ มาพร้อมกับราวหลังคานะคะ ยกสูงแบบนี้เลยนะคะ เพิ่ม layer เพิ่มความหล่อเท่ให้กับตัวรถ มาพร้อมกับเบ้ามือจับกันรอยนะคะ ใครเล็บยาวนะคะ หรือว่า accessory เยอะนะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะ เปิดยังไงก็ไม่เป็นรอยอย่างแน่นอนค่ะ มาพร้อมกับบันไดข้างแบบนี้นะคะ เป็นของ TWI นะคะ เป็นบันไดข้างสีดำแดงแบบนี้นะคะ หรือว่าถ้าใครอยากจะ ใช้บันไดข้างแบบไหนแบรนด์ไหนแจ้งโบวี่ได้เลยค่ะ เห็นบันไดข้างแบบนี้นะคะ แต่ว่าใช้งานได้จริงรับน้ำหนักได้จริง เพิ่มความสะดวกสบายในการขึ้นรถอย่างแน่นอนค่ะ ไล่มาตรงนี้เลยนะคะ นี่เลย roll bar นะคะ roll bar เหล็กของ Outlander นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นทรงปืนคู่นะคะ หล่อเท่สุดๆ และเป็นตัวยอดนิยมด้วยนะคะ มาพร้อมกับสปอตไลท์ด้านหลังนะคะ 2 ดวงนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 ด้วยบอกเลยว่าใช้งานได้จริงเพิ่มความเท่เพิ่มน้ำหนักตัวรถได้เช่นเดียวกันค่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเราเปลี่ยนตัวไฟให้ด้วยนะคะ เป็นไฟ LED Full Option นะคะ นี่เลยแบบนี้เลย มาพร้อมกับครอบไฟท้ายนะคะ และจะไม่พูดถึงเป็นไม่ได้เมื่อฝาท้ายเรามาพร้อมกับฝาครอบฝาท้ายแบบนี้เลยนะคะ เพิ่มความนูนเพิ่มความหนานะคะ แล้วก็ custom เป็นสีดำแดงด้วยนะคะ และนี่เลยตัวอะคริลิกก็ใส่เสริมไปให้ด้วยตัวนี้นะคะ แล้วเมื่อมีกันชนเหล็กด้านหน้ากันชนด้านหลังก็ต้องเป็นกันชนเหล็กเช่นเดียวกันค่ะ นี่ตัวนี้นะคะใช้งานได้จริงนะคะ มาพร้อมกับไฟ 2 ป้ายทะเบียนด้วยนะคะ มาพร้อมสปอตไลท์2ดวงด้วย แล้วก็ตัวลากจูนสีแดงแบบนี้ด้วยเลยนะคะ ใครนะคะที่อยากแต่งแบบนี้นะคะ หรืออยากออกรถรุ่นไหนอยากลอง test drive รุ่นไหนนะคะ แจ้งโบวี่ได้เลยค่ะ สามารถติดต่อโบวี่ได้ที่เบอร์ 0981944222 นะคะ หรือว่ามาพบกันได้ที่ฟอร์ดโชว์รูมราชพฤกษ์พระราม 5 ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้โบขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ